สวัสดีครับวันนี้วันรีแลกซ์ครับ พาลูกหลานเที่ยวครับ อันนี้ก็จะเป็นรถน้องชายครับ เสบียงครับอุปกรณ์พร้อม ตอนนี้เราก็ถึงเขื่อนลำตะคองแล้วนะครับ บรรยากาศริมเขื่อนลำตะคองนะครับผม ตอนนี้เราถึงน้ำ น้ำอะไรไม่รู้ครับ
นี่อ่ะจาน
แม่งแม่ง จี พี เอส หาอะไรวะแม่งอยู่ในป่าชัดๆเลยกู หลงครับพี่น้อง
ไอ้เนี่ยมาป่าอ้อยเขาเฉยเลย
พี่ว่าแม่งทางเข้ารีสอร์ทก็ยิ่งใหญ่นะไม่น่าจะถนนแบบนี้นะ แล้ว เราก็จะถึงเป้าหมายแล้วนะครับน้องๆครับวัยรุ่นพูลวิลล่านะครับ
อ่า วัยรุ่นเวลาไหน
และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ ใช่ไหมพี่แบงค์
ใช่ครับ
นี่ครับบรรยากาศนะครับ
ครับ
ครับผม
เอ้ยไม่ใช่พูดครับ
นี่ครับวินเทจวินเทจสุดๆครับคอยดูครับพี่น้องครับ
ดูดิจาน
เดี๋ยวผมพา
เตาอ่ะจาน
ดูครับวินเทจสุดๆครับดูครับบีทโอโมยังอยู่เลยนะครับ
โอ้ดูดิกระป๋อง
แนววินเทจครับนี่ฮะมังกี้ฮะ ครับมังกี้ครับบอกเลยครับที่นี่บอกเลยสายวินเทจครับ ดูครับครับเวสป้าแนววินเทจนะครับ นี่มาดูก็คือ บี เอ็ม เอ็กซ์ ครับ สุดครับบอกเลยครับ รอบนี้มายังไงก็ช่างครับไม่ผิดหวังครับ ผมชอบแนววินเทจครับ ดูครับ ครับ บรรยากาศครับบรรยากาศครับอ่ะ บรรยากาศครับ นี่ครับบรรยากาศที่เรามานะครับ มีป่าทุเรียนมีสวนทุเรียนด้วยนะครับบอกเลยวินเทจสุดๆครับ ก็เจอเด็กน้อยสองคนนะครับตอนนี้เราเจอเด็กอยู่ที่สองคนนะครับไม่รู้ว่าใครนะ
เด็กดงเด็กดง
อันนี้เด็กดงสองคนนะครับ
เด็กดง
อ้าว หลงทางนะครับ บรรยากาศตอนนี้เรากำลังจะถึงที่พักครับน้องๆน้องๆเดี๋ยวเรามาดูสถานที่พักเรานะครับน้องๆครับอ้าวครับผมชนประตูสิครับ ถอยอีกครั้งครับ ครับ อ๋อมีมีมีคนงานมาดูประตูให้นะครับครับมีคนงานมาดูประตูให้ครับ นี่ครับอ่าตอนนี้เรามาถึงปุ๊บ ที่พักเราแล้วนะครับ
บนโลก
นี่เราเจอแม่บ้านกับเด็กดงนะครับ ครับ ครับ เอามาเก็บของหน่อยครับมาเก็บของช่วยพี่แบงค์หน่อยครับ ครับอันนี้คือรถน้องเขยนะครับกับ รถน้องสาวรถน้องชายครับ และแล้วเราก็มาถึงสถานที่แล้วครับที่น้อง ครับบรรยากาศพื้นที่บริเวณนี้เราเช่าทั้งหมดเหมาลำ <laughs> เราเหมาลำครับ น้องๆเตรียมรอรอเลยนะครับรอบต่อไปครับเราจะมาจัดปาร์ตี้ทีมงาน S Bar สอนตัดผมแบบนี้แหละครับ เสบียงครับทีมงานน้องชายครับ นี่น้องชายผมเองครับ หลานๆครับมานะ นี่เรามีผู้จัดการแบงค์กับพี่โทนมาด้วยนะครับ นี่เสบียงของเรานะครับ อันนี้คือพื้นที่ของเราทั้งหมด อาณาจักรของเราเย็นนี้ รอบนี้มา survey เตรียมงานนะครับ <laughs> มันเป็นไหม อันนี้ทุเรียนเขาให้ฟรีนะครับตอนนี้เราอยู่สวนทุเรียนครับ เมนูเด็กๆครับ วันนี้ทำให้เด็กๆนะครับไก่ทอด